สวัสดีครับพี่น้อง ถึง หลังเวทีแล้วนะครับ วันนี้มาเร็วจักหน่อย เพราะว่านอนอยู่ ในแถวงานนะครับ ได้หยังกินอ่ะ โง่เลย อิหยัง ซีนม้าตินั่น
ตาผมมันหมูสมังเลย
<laughs>
ที่มันสร้าง
ซีนงัวเหรอ
เนี่ยตัวมัน
ผัวผู้ใดมานำหานั่น
นี่ไง โอ้ยของอะไร เดี๋ยวลงผู้บ้างมาก
ไปยังช้อปปิ้งแล้วเร็ว
เดี๋ยวทำนาทีก่อน
ทำหน้าที่อย่าง ดัจจริต ยกสิ
กระปุก
แม่เวอร์ แม่เฮ็ดหยังแม่เวอร์
กินหมักกะลุกคุก ออกแก้วใจ ก็มันจะ
ดีเจซุ่มนี่มาที่หลังไงเหรอที่ออกเนี่ย
มันหวาน
นอนโรงเรียนจ้ะแม่
เออ โอ้ยจะมาเอินเขาแม่แม่แล้วพอ
สวัสดีค่ะ แม่เวอร์เอาก็อยากเป็นลูกเนาะก็เป็นแม่เวอร์แม่หยังเนาะ ไม่ได้แต่อีเวอร์ วางสิเตียง
ไม่งั้นอีเป่า
<laughs> มักจังซี่แม่นบ่
มักจังซี่
มื้อนั้นอีเวอร์บ่อยู่เนาะบักกดมันเล่นใหญ่มึงได้อยู่บ่
เมื่อใด
มื้อที่มันใส่เสื้อในอั่นยั่ว
เลยก็อยู่แล้วเนาะ
ติ
ฉันเข้ามาเพราะว่า สิลองเบิ่งว่ามัน สิกล้าเล่นมาเลยผีเข้ามา
กะฉันเตรียมกับมันแล้วแหมอยู่ข้างล่างแหม เออมึงต้องเฮ็ดดิกดนั่นดอก
แต่มันเข้าไปแล้วพี่ฉันจังออกไป
เออ <laughs> มันเล่นแบบมุกหน้าตายแหมมันเลยหัวแหมแต่ว่าหน้ามันตายแหมมันยั่วแต่ว่าหน้ามันตายแหม
หนามันบ่พูด
มันบ่มีอารมณ์แหม
เออ
เออมันเลยแต่หัว
หน้านิ่ง
หน้านิ่ง
แยกกันนี่ละว่า
เอาผู้ใดเปิดเพลงมานี่
ได้แต่จะเป็นประเทศ
คุณแม่สุภาพสวัสดีจ้าพะนาถึกเลขบ่น้อจ้า
จ้า ตลาดตาลี
จะมาหมานอะไร
ถือลอตเตอรี่รางวัลที่2
ซื้อ ผู้ใด อย่าว่าเถอะ
<laughs> อย่าบาด
บ่แม่นอัน พอบอกแล้วว่ามันสิออกเลขวันครูเพราะว่า ออกอีหลีนะ
ผู้ใดล่ะถือ
โอ้ยสิถึกอิหยังเขาอั้นเขาหูอยู่แล้วว่า
เสียงห้องไว้ไว้วีวีมีบ่
เขาอั้นปีก่อนเนี่ยมันก็มักออกวันครู คันสิล็อกคักปานนี้ก็โอ้ยอย่าออกเถาะอีหลี ไปออก 717หยังก็ว่าให้มันใกล้ว่าบ่
ก็ว่ามันสิไป ก็ว่ามันสิไปออก17 17 ผู้ใดก็เหือแต่17ฮอดบ่มีหม่องขายบ่มีหม่อง
เนาะ แม่งโก้
สบายเลย
สบายก็ทำงานสิเป็นไรอ่ะ
วันนี้ทำงานเต็มที่แน่นอน
เออ โอ้ย กินข้าวบ่ลงอีหลี บ่ทันได้นอนอยู่อยากนอน นอนก็บ่หลับแหมมันนอนกลางคืนเบิดคืนแล้วมันเลยนอนบ่หลับอะ บัดนี้ยามมื้อแลงสิตายบัดนี้ บ่เป็นหยังดอกกูมันนักสู้
สุดฤทธิ์อยู่แล้ว
แม่น กูย่างไปก็บ่ทันได้อั่น เพลงนะ ไป
ไปแย่งได้นี่ อุ้ยจริงด้วย
เคลียร์ตดหมาบ่
เหม็นหืน
โอ๊ย เปิดอิหยังน้อเพลงก็ได้
อุ้ยเป็นยังไงยิงปุ่มแต่นี่
ไงก็สร้างเขาตีกันใส่โดนโฟนนี่ล่ะ
ตีกันยังไงกันได้
นี่กูก็บักกดนัดกันแล้วมื้อจักโอ้มื้อกดบ่อยู่เนาะห่าเอ้ย เห็นบ่บักกดบ่อยู่ก็คิดฮอดมันอีกแล้ว นี่นะฮะ เวทีนะฮะ ถ้าพระอาทิตย์ยิ่ง
คือมาตะเวนแท้
กดโอเปีย
บัตรเท่าไหร่เนี่ย บัตรพิเศษได้นี่1,200
ลูกสาวเด้ไหนอ๋อ
แม่นบ่เนี่ย
ไปพุ่นนะ
ว้า
พ่อ
เด็กหน่อยอยู่ปะนะ
จักอีหยังดอกอันนั้น เขาก็ถามกันซื่อๆ
แซวเนาะ
แซวบ่รู้ช่วงหลายเทื่อละ หลายครั้งแล้วนะ
เจออีเก่าอย่างนี้
เอาคือเลือดแผลเก่าซื่อๆ เพียปูไว้พุ่น ปูไว้ก็ฟ้าวมานั่งกันเด้อ บ่แม่นว่าปูแล้วเขาหื้อออกหนีเด้อนั่น เอาโสมโอทีหน่อยสิ กินเพิ่มตาความตาแข็งไปอีกนิดเล็กๆ ปาดงานใหญ่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่โอเคตรงสิมาเปิดเพลงอิหยังก่อนนี่ แต่ว่านี่นะ เป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็แบบของเยอะมากของอีสอะไรเยอะแยะมาก ตอนอื่นเราต้องมาแวะที่บูธโสมก่อน โสมมาในแซ่เย็นซ้ำ ก็ยังเข้ามาก็ได้ ผู้ใดเข้ามาซ่าก็บ่มีหม้องจอดถ้าเราจะ ว้าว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 
คนนี้ก็เต้นอย่างนี้เลยนะสุดยอดนะเสื้อแดงนั่น
เอาเคยเห็นบ่
อยู่ในคลิปไอ้
เอาบ่
ป๋อมแปมอ่ะ
เอาบ่
เออ
ป๊าด
เขามีแม่ใหญ่ดิ
ป๊าดสุดปูสาด
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ป๊าดแม่
เดี๋ยวจะได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งไง
นี่ด้านล่างบัตรหนังสือสาวแหล่
<laughs> มีสู มาเปิดมนต์แคนใส่กูคักแท้บัดนี้ พี่น้องมันไปอันนะฮะผมตอนนี้ก็เฮาก็ไปเนี่ยน้ำเลาะงานเลาะนะครับเพิ่นว่าซื้อหยังกินอย่างเนาะพี่โอ้ยเออเปียวไปต้องไปกินส้มตำบักหุ่งเปียวเอ้ยเฮาต้องกินตำบักหุ่งเลย ตำบักหุ่งร้านใดแซ่บเนาะเราต้องไปหาเบิ่งพี่น้องมันสิมีอันร้านต้องมีสักร้านละไปเพราะว่าร้านคุณแม่ลำไย
ว่าไงคะ
เออในซื้อนี่ล่ะถือบ่เลขหั่น
เลขอันตัว
เออบอกแล้วว่าเลขหลอก บอกแล้วว่ามันต้องออกแม่นจะได้บ่กับวันครูวันหยังแท้ 100% ยังว่าออกอีหลีมื้อเช้านี่บอกกับเปียวอยู่ว่าเปียวฉันว่ามันสิออกวันครูแท้ๆมันหลอกใส่วันครูแท้16ถ้าสิล็อกปานนั้นก็อย่าขายเซาขายสิเป็นเจ้ามือปอดปานนั้นก็เซาขายบ่ต้องขายเลขหั่น ไปขายแนวอื่นพุ่น คันสิล็อกปานนั้นก็เซาขายซะเจ้ามือใหญ่ทั้งหลายแหล่พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับเพราะว่าอันบนแค้นแกนคูณแล้วมาหาข่อยละ